สวัสดีครับ พบกับ Not Auto Lift Tech ครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ Mercedes Benz GLA 200 นะครับผมมาติดฝาท้ายไฟฟ้าคือเป็นรุ่น best seller ของทางร้านเลยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าแบบตรงรุ่น คันนี้คันที่ 60 แล้วนะครับ มาดูกันครับว่าเป็นยังไงตามมาครับผมสำหรับ GLA 200 คันนี้นะครับ ก็จะติดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ พร้อมกับ kick sensor นะครับ เตะเปิดได้ด้วยมาดูกันครับ นะครับ จะมีแบบ เตะเปิดหรือว่าสามารถกดจากรีโมทเพื่อเปิดก็ได้นะครับ พร้อมกับสวิตช์ตรงรุ่นเลยนะครับ ปิดฝาท้ายตรงนี้ได้ พร้อมกับระบบกันหนีบนะครับ Jam Protection ก็จะเด้งกลับนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับผมก็ปิดครับ พร้อมกับสามารถเปิดฝาท้ายนะครับจากในรถได้นะครับ โดยกดปุ่มเปิดล็อกนะครับ ตรงนี้เลย 1 2 3 3 ครั้งนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดออกมาอย่างนี้นะครับผมไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับผมตัวโช้คเป็นโช้คแบบตรงรุ่นนะครับผมแล้วก็กดปิดผ่านรีโมทได้นะครับ อย่างนี้ กดปุ่มล็อกครับปลดล็อกนะครับ3ครั้ง ระบบก็จะปิดให้โดยอัตโนมัตินะครับผม เรียบร้อย ก็สำหรับลูกค้าหรือเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ทาง Facebook นะครับ Auto Lift Tech นะครับด้านล่างนี้เลย แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะครับ มีน้องๆ พี่ๆทีมเซลล์นะครับคอยตอบ หรือต้องการสอบถามข้อมูลรุ่นไหนเครื่องเสียงหรือฟิล์มกันรอยนะครับ ทางเรามีบริการครบวงจรนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ